สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ชีวิตให้ดีแล้วก็มีความสุขด้วยภูมิปัญญาหรือว่าปรัชญาของญี่ปุ่นกันนะครับ หากว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานที่คุณรู้สึกไม่ชอบ ซึ่งมันดูดพลังงานและก็ความสดชื่นทั้งหมดของชีวิตคุณไป หรือคุณมักจะกังวลว่าตัวเองนั้นทำได้น้อยเกินไป คุณทำงานจนไม่มีเวลาให้เพื่อนหรือให้กับครอบครัวของคุณเองมากพอ คุณอาศัยอยู่ในย่านที่วุ่นวายของเมือง ซึ่งคุณรู้สึกตลอดเวลาว่ามันไม่เหมาะสมกับตัวคุณ คุณเป็นเจ้าของสิ่งของหลายอย่างที่คุณไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วคุณต้องการมันหรือเปล่าด้วยซ้ำ จะอย่างไรก็ตามนะครับ ชีวิตก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้ว และคุณพบว่าตัวเองกำลังรู้สึกแบบนี้ แนวคิดของญี่ปุ่นที่เรียกว่า Wabi Sabi มีภูมิปัญญาที่จะใช้จัดการเมื่อชีวิตรู้สึกเช่นที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ด้วยความเรียบง่ายและการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต และความไม่ยั่งยืนของเรานะครับ มันทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ งดงามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง Wabi Sabi จะสอนเราถึงวิธีลดความซับซ้อน แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ถูกต้อง ในขณะที่ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปในเวลาที่เราทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นให้กับชีวิตของเรานะครับ ปรัชญา Wabi Sabi จะแสดงให้เราเห็นว่าที่แท้จริงแล้วสิ่งที่เรามีนั้นเพียงพอแล้ว และเราถูกห้อมล้อมด้วยความมหัศจรรย์ของชีวิตในแต่ละวัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือเรียนรู้วิธีเข้าถึงมันเท่านั้นเองนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้จะเรียบเรียงจากหนังสือชื่อ Wabi Sabi ภูมิปัญญาญี่ปุ่น เพื่อความงดงามในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนโดยเบธ เคมตันนะครับ ใน อี พี นี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าเหตุใดพิธีชงชาของญี่ปุ่น จึงสร้างขึ้นมาและก็เน้นที่ความเรียบง่ายนะครับ ฤดูกาลสามารถสอนอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับสภาวะทางอารมณ์ของเรา และนักว่ายน้ำระยะไกลสามารถช่วยเราทบทวนความล้มเหลวของเราได้อย่างไรนะครับ แนวคิดหลักข้อที่หนึ่ง แนวคิดของ Wabi Sabi เข้าใจได้ดีที่สุดโดยพิจารณาจากคำสองคำแยกกันนะครับ Wabi Sabi เป็นปรัชญาแฝง ซึ่งดำเนินไปเหมือนสายใยที่มองไม่เห็นผ่านชีวิตและก็วัฒนธรรมของญี่ปุ่น แต่มันหมายถึงอะไร ข้อความสำคัญที่สุดก็คือคำว่า Wabi Sabi จะเข้าใจได้ดีที่สุดโดยพิจารณาจากคำสองคำแยกออกจากกันนะครับ เริ่มต้นจากคำว่า Wabi ก่อนนะครับ ในภาษาญี่ปุ่นสมัยใหม่ คำนี้หมายถึงรสชาติที่อ่อนลง แต่ว่าความหมายเดิมของคำนี้นั้นเกี่ยวข้องกับความยากจน ความไม่เพียงพอและความสิ้นหวัง ซึ่งมาจากคำกริยาวบิรุ ซึ่งแปลว่ากังวล เพื่อให้ได้ความหมายครบถ้วน เราต้องย้อนกลับไปที่พิธีชงชาแบบโบราณของสำนักชาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบหก แม้ว่าญี่ปุ่นจะมีจักรพรรดิ แต่ว่าประเทศก็ถูกปกครองจริงๆ โดยขุนนางศักดินาที่รู้จักกันในชื่อของไดเมียว บรรดานักรบซามูไรที่ปกป้องปราสาทและก็ที่ดินของไดเมียวนะครับ ได้เริ่มดื่มชาเพื่อให้ตัวเองนั้นตื่นในเวลายามกลางคืนนะครับ พิธีที่มาพร้อมกับการดื่มชานั้นยังเป็นโอกาสที่จะเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบในชีวิตอันโหดร้ายของพวกเขานะครับ อย่างไรก็ตามในไม่ช้าต่อมา การดื่มชาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในราชสำนักอันฟุ่มเฟือยของชนชั้นปกครอง ด้วยห้องน้ำชาและเครื่องใช้ที่หรูหรา แทนที่จะเป็นพิธีอันสงบเงียบที่สะท้อนถึงต้นกำเนิดของเซน มันกลายเป็นงานอดิเรกที่หรูหราแสดงถึงฐานะและยศศักดิ์อีกอย่างหนึ่งด้วยในสมัยนั้นนะครับ หลังจากนั้นผู้เชี่ยวชาญการชงชาของไดเมียวชื่อดังโทโยโทมิฮิเดโยชิที่มีชื่อว่าเซนโนะริคิวตัดสินใจปฏิวัติพิธีชงชา เขาปฏิเสธความโอ่อ่าของพิธีชงชาในราชสำนัก โดยชอบวิธีที่เคร่งครัดกว่า ใช้อุปกรณ์เรียบง่าย และใช้ห้องน้ำชาขนาดเล็กกว่า แทนที่จะแสดงถึงความมั่งคั่ง ควรยินดีกับความเรียบง่ายและความงามตามธรรมชาติ พิธีชงชาสไตล์ริคิวกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อวาบิทีหรือวาบิชะ วาบิบ่งบอกถึงแนวคิดที่ชื่นชมความเรียบง่าย ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความประหยัดนะครับ และอีกคำหนึ่งต่อมาก็คือคำว่าสบิ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีความหมายประมาณว่า คราบ รูปลักษณ์แบบโบราณ หรือความเรียบง่ายที่สง่างาม เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ คำนี้ใช้เพื่อสื่อสารถึงความงามที่มาพร้อมกับกาลเวลา การชื่นชมสภาพดินฟ้าอากาศ การหม่นหมองหรือว่าจางไปตามกาลเวลา และร่องรอยของสมัยโบราณนะครับ ในงานวรรณกรรมคลาสสิกเรื่อง In Praise of Shadows ของจุนอิชิโร่ ทานิซากิ ได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างดีที่สุดนะครับ เมื่อเขาพูดถึงคนญี่ปุ่นว่า เราไม่ได้เกลียดทุกอย่างที่เปล่งประกาย แต่เราชอบความหม่นหมองที่ลุ่มลึกมากกว่าความแวววาวที่ตื้นเขินนะครับ เมื่อนำทั้งสองคำนี้มารวมกันคำว่าวบิสบิ ก็รวมกันแล้วหมายถึงโลกทัศน์ที่ชื่นชมความเรียบง่าย ความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ และความไม่จีรังยั่งยืนของสรรพสิ่ง มันถูกเน้นย้ำมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับแนวโน้มบางอย่างจากความรู้ฝั่งตะวันตก อย่างเช่น วัตถุนิยม การนิยมความสมบูรณ์แบบ และความกลัวที่จะเผชิญหน้ากับกาลเวลา ในวัฒนธรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเรา มีภูมิปัญญามากมายที่เราสามารถนำมาจากวิถีแห่ง Wabi Sabi และใช้กับชีวิตจริงของเราได้นะครับ แนวคิดหลักข้อที่สอง บ้านที่สร้างขึ้นด้วยแนวคิด Wabi Sabi เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณและก็เรียบง่าย คุณกำลังพยายามจะผ่อนคลายในห้องนั่งเล่นของคุณ แต่บางอย่างเกี่ยวกับห้องนี้ บ้านหลังนี้ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีนัก คุณมีเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตด้วยฝีมือที่เนียบละเอียดทุกกระเบียดนิ้ว มีทีวีจอใหญ่ราคาแพง แล้วก็มีลำโพงที่ติดตั้งอย่างยอดเยี่ยม แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังให้ความรู้สึกที่เหมือนไม่มีตัวตน มีวัตถุและของตกแต่งบางอย่างที่คุณยังเก็บไว้แม้ว่าคุณจะไม่ชอบมันจริงๆ และมีความยุ่งเหยิงมากมายในลิ้นชักและตู้ที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญใจ หากสิ่งที่พูดไปนั้นฟังดูคุ้นเคยกับสิ่งที่คุณเคยเจอมาในบ้านของคุณ ภูมิปัญญาของ Wabi Sabi สามารถช่วยให้คุณรู้สึกมีตัวตนกับการอยู่บ้านมากขึ้น แนวคิดที่สำคัญก็คือ บ้านที่สร้างด้วยแนวคิด Wabi Sabi เต็มไปด้วยจิตวิญญาณและก็เรียบง่าย อย่างแรกในบ้านแบบ Wabi Sabi คุณจะต้องยินดีกับบางอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบ เราทุกคนไม่สามารถอาศัยอยู่ในห้องที่ทุกตารางนิ้วนั้นเนียบเหมือนหลุดออกมาจากสมุดดีไซน์ของสถาปนิก หรือภาพจากฟีด Instagram ที่คัดสรรมาอย่างดีที่สุดได้ และมากกว่าสิ่งอื่นใด บ้านเป็นที่ที่เราควรจะอยู่อย่างสบายใจที่สุด นั่นหมายถึงการยอมรับรูปทรงที่ไม่ได้สวยเป๊ะไปทุกตารางนิ้ว และมีความยุ่งเหยิงในบางครั้งในสิ่งที่มนุษย์นำเข้ามาในสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ วิธีหนึ่งในการทำให้เรานึกถึงความไม่สมบูรณ์แบบที่ว่านั้นก็คือ การใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างเช่นไม้และหิน วัสดุเหล่านี้มีความผิดปกติที่สวยงามตามธรรมชาติ อย่างเช่น ตาไม้ที่อยู่ในเนื้อไม้ หรือว่าร่องที่อยู่ในหิน ซึ่งเตือนเราว่าโลกก็เหมือนกับเรา มันไม่สมบูรณ์แบบอย่างสมบูรณ์แบบ ในการดึงความเป็นตัวคุณเข้ามาในบ้านของคุณมากขึ้น คุณควรใส่ใจกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณเมื่อคุณตกแต่งนะครับ ตัวอย่างเช่น มุมเล็กๆ ธรรมดาธรรมดา สามารถเปลี่ยนความหมายได้ด้วยสิ่งของ สองสาม ชิ้นที่กระตุ้นความรู้สึกหรือว่าความทรงจำที่ดีของคุณ นั่นอาจจะเป็นหิน สองสาม ก้อน หรือว่าเปลือกไม้จากชายหาดที่คุณชอบ หรือจากทางเดินในป่าที่คุณไปเดินมาและก็รู้สึกชอบ แม้ว่าชิ้นส่วนพิเศษของโลกเหล่านี้สามารถเปลี่ยนพื้นที่ธรรมดาให้ดูเหมือนมีตัวตนขึ้นมาได้ แต่บ้านแบบ Wabi Sabi ก็ยังต้องการการจัดระเบียบเช่นกันนะครับ การจัดพื้นที่ที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งสำคัญจริงๆในบ้านได้ วัตถุพิเศษเหล่านี้ทำให้เกิดความสุขอย่างลึกซึ้ง หรือการย้อนรำลึกเวลาแห่งความสุข มันจะส่องประกายมากขึ้นในห้องที่มีพื้นที่ที่เหมาะสม นี่คือบทเรียนที่มาจากห้องชงชาที่เรียบง่ายของเซนโนริคิว ในพื้นที่ที่มีวัตถุน้อยลง เราสามารถที่จะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคู่สนทนาของเรา ความทรงจำของเรา และช่วงเวลาแห่งความสวยงามในชีวิตของเรา บ้านหรือว่าห้องที่สร้างด้วยแนวคิดแบบ Wabi Sabi นั้น ยอมให้มีความไม่สมบูรณ์บางอย่างได้ แต่สนับสนุนให้เราทำชีวิตของเราให้ง่ายและงดงามขึ้น เพื่อให้เราใกล้ชิดกับสิ่งที่เราหวงแหนและความทรงจำที่ดีของเรามากที่สุดนะครับ แนวคิดหลักข้อที่สาม Wabi Sabi หมายถึงการปรับให้เข้ากับธรรมชาติ ถ้าคุณมีโอกาสเรียนภาษาญี่ปุ่น คุณจะได้เรียนรู้ว่าโลกของธรรมชาติลึกซึ้งเพียงใดในภาษานั้นนะครับ เสียงของธรรมชาติได้หล่อหลอมวิธีการพูดของชาวญี่ปุ่นหลายคำเป็นคำเลียนเสียงผ่านธรรมชาติวิทยา ตัวอย่างเช่นคำว่าโคโปโกโป อธิบายถึงน้ำที่เดือดปุดๆเป็นต้นนะครับ เช่นเดียวกับภาษาญี่ปุ่น ปรัชญาของ Wabi Sabi ส่งเสริมการเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับโลกธรรมชาติ Wabi Sabi หมายถึงการปรับให้เข้ากับธรรมชาติ เมื่อเราให้ความสนใจกับธรรมชาติ เราจะเริ่มสังเกตเห็นโลกอันน่าทึ่งที่สงบและก็เรียบง่าย เราได้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เราสังเกตเห็นสิ่งนี้ในบทกวีไฮกุที่เขียนโดยปรมาจารย์ อย่างเช่นมัตสึโอะบาโช และโคบายาชิอิซา โดยปกติแล้วบทกวีไฮกุจะกลั่นกรองภาพที่เรียบง่ายมาจากธรรมชาติ โคลงไฮกุที่มีชื่อเสียงบทหนึ่งของบาโช แปลได้ใจความว่า บ่อน้ำเก่า กบกระโดดเข้ามา ได้ยินเสียงน้ำ จะเห็นว่าเนื้อความเน้นที่ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น เรายังเห็นความใส่ใจที่เพิ่มขึ้นนี้ในวิธีการจัดระยะเวลาสำหรับฤดูกาลของชาวญี่ปุ่นนะครับ แทนที่จะมี สี่ ฤดูกาล ปฏิทินคลาสสิกของญี่ปุ่นจะประกอบด้วยฤดูกาลแยกย่อยออกไปมากกว่า ยี่สิบสี่ ฤดูกาลที่เรียกว่าเซกิ และ เจ็ดสิบสอง ฤดูกาลย่อยที่เรียกว่าโกะ ฤดูกาลย่อยเหล่านี้ให้ความสำคัญและความสนใจเป็นพิเศษต่อการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในบรรยากาศและการเปลี่ยนแปลงของโลก ฤดูกาลเหล่านี้จะมีชื่อที่มีความหมายเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างเช่น ฤดูการตื่นขึ้นของแมลงจำศีลและฤดูหมอกเริ่มลอยเป็นต้นนะครับ ทุกวันนี้เรามักจะลืมสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในโลกรอบตัวเรา โชคไม่ดีที่การสังเกตเล็กๆน้อยๆนี้ ถ้าเรามีมัน เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตภายในของเราได้ด้วย ชีวิตสมัยใหม่ทำให้เรามึนงงไม่ค่อยรับรู้ต่อสัญญาณจากจิตใจและร่างกาย เราควรสลับระหว่างการรับแสงธรรมชาติกับแสงจ้าจากหน้าจออุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์พกพาที่มีหน้าจอนะครับ ถ้าเราสามารถเรียนรู้ที่จะอ่านและเข้าใจการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในโลกธรรมชาติ เราจะรู้สึกไวต่อร่างกายของตัวเองมากขึ้น เราสามารถเรียนรู้ได้ว่าเมื่อใดที่เราต้องการพักผ่อนหรือออกกำลังกาย เราอยู่ในความมืดหรือความสว่าง เราควรไปเที่ยวหรือว่าเราควรจะกลับบ้าน เมื่อเราให้ความสนใจกับธรรมชาติมากขึ้น อีกแง่มุมหนึ่งของ Wabi Sabi ก็จะปรากฏให้เห็นเช่นกันนั่นก็คือ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นและอยู่เพียงชั่วคราวของทุกสิ่ง ดอกไม้ที่สวยงามร่วงโรย ผีเสื้อตาย และหิมะละลายจากยอดเขา สิ่งนี้ทำให้เรานึกถึงความไม่เที่ยงแท้ของเรา และบอกเราว่าเราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญจริงๆในตอนนี้ ชื่นชมกับชีวิตปัจจุบัน และความงดงามที่เรามีอยู่ตอนนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ แนวคิดหลักข้อที่สี่ Wabi Sabi ท้าทายให้เราเปิดใจยอมรับ จงยอมรับเถอะว่าบางครั้งชีวิตก็เป็นสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทายจริงๆ แต่หากเราไม่ยอมรับข้อเท็จจริงพื้นฐานนี้ เราก็จะทำให้สิ่งต่างๆยากขึ้นสำหรับตัวเราเอง เมื่อเราไม่สามารถยืดหยุ่น ไม่สามารถปรับตัว เราไม่ปล่อยวาง และเราไม่ก้าวไปข้างหน้า ชีวิตอาจจะเป็นดินแดนที่เราเข้าไม่ถึง เมื่อชีวิตเจอความท้าทาย สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็คือเรียนรู้พลังแห่งการยอมรับมันนะครับ แนวคิดที่สำคัญของหัวข้อนี้ก็คือ Wabi Sabi สอนให้เราเปิดใจยอมรับ ประการแรกเราจะต้องพร้อมยอมรับการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง แม้แต่ความมั่นคงก็ไม่เที่ยง เราก็ต้องปรับตัวให้พร้อมอยู่เสมอนะครับ ตามปกติแล้วเราสามารถเรียนรู้จากธรรมชาติได้ ดูจากสภาพอากาศที่ต้นไผ่เติบโต มันมักจะมีลมมรสุมและก็พายุที่รุนแรง ซึ่งเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งแล้วก็พัดเข้ามา เช่นเดียวกับป่าไผ่ในพายุ เราต้องเรียนรู้วิธีที่จะงอมากกว่าหัก และก็เติบโตต่อไปแม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปก็ตาม หรือว่าพิจารณาจากอาคารในเมืองญี่ปุ่นหลายแห่ง มันถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว เมื่อแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนั้นเขย่าโลก อาคารที่หลงเหลืออยู่ก็คืออาคารที่โค้งงอตามแรงสั่นสะเทือน ส่วนพวกที่ต่อต้านแผ่นดินไหวโดยตรง ไม่ปรับฐานหรือปรับตัวตามไป มันก็จะแหลกสลายเป็นผุยผงนะครับ สิ่งนี้เช่นเดียวกันกับในชีวิตจริงของคน บางครั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็จะพลิกวิถีชีวิตของเรา ความสัมพันธ์ อาชีพการงานและสุขภาพของเราล้วนสามารถถูกขัดขวางหรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ และไม่ว่าเราจะชอบการเปลี่ยนแปลงนั้นหรือไม่ เราก็เลือกมันไม่ได้ แต่ยิ่งเรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้เข้ากับความเป็นจริงใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการตกงานหรือการมีแฟนที่นอกใจ เรามีแนวโน้มที่จะต้านพายุได้มากขึ้น เมื่อเรารู้ว่ามันกำลังจะมา และเราจะต้านทานได้ดีขึ้นหากเราเห็นว่ามันกำลังมา นอกจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าเราเป็นใคร และไม่ไขว่คว้าหาความสมบูรณ์แบบที่เป็นไปไม่ได้ ความสมบูรณ์แบบในชีวิตที่เราไล่ตามนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา มันมีอยู่เฉพาะในโฆษณาหรือว่าบนโปรไฟล์โซเชียลมีเดียที่ได้รับการเลือกมาแล้วอย่างสมบูรณ์แบบเท่านั้นว่าต้องการจะแสดงอะไรออกมาให้คนอื่นเห็น แทนที่จะเหยียบย่ำตัวเองว่าเราเป็นคนขาดแคลน เราไม่มีอะไร ขาดสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากมี เราต้องยอมรับว่าชีวิตนั้นมีอะไรให้แก้ไขมากมาย มันมีข้อบกพร่องและก็มีความไม่สมบูรณ์อยู่เสมอ แม้ว่าเราจะคิดว่าอยากให้ตัวเองนั้นใช้ชีวิตแบบที่ดูเหมือนโฆษณาชุดปิกนิกริมหาด หรือว่าในโฆษณาโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ ซึ่งทุกอย่างมันมักจะถูกออกแบบให้ดูสดใสสวยงามไปหมด แต่ว่าชีวิตจริงก็คงจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดทุกอย่าง ชีวิตนั้นไม่สมบูรณ์แบบโดยพื้นฐานของมันเอง และหลังจากที่เรายอมรับความจริงพื้นฐานนั้นแล้วนะครับ เราก็ควรตระหนักว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วส่วนใหญ่ มันเป็นไปในแบบของมัน และมันไม่สมบูรณ์แบบอย่างสมบูรณ์นะครับ แนวคิดหลักข้อที่ห้า ปรัชญา Wabi Sabi สอนเราถึงวิธีการเรียนรู้และล้มเหลวด้วยวิธีที่ทำให้เราแกร่งขึ้น ผลการสอบที่ไม่ดี งานที่สมัครแล้วไม่ถูกจ้าง จดหมายปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ สอบใบขับขี่ไม่ผ่าน ส่งงานอะไรสักอย่างไปประกวดแล้วไม่ชนะ และอื่นๆอีกมากมาย เราทุกคนล้วนแต่เคยมีประสบการณ์ลักษณะนี้มาแล้วนะครับ การเรียนรู้และความล้มเหลวพ่ายแพ้ในแต่ละช่วงของชีวิตอาจจะสร้างความเจ็บปวดให้เราได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่จำเป็นที่จะต้องเจ็บปวดเสมอไป หากเราเรียนรู้วิธีที่ถูกต้องที่จะเข้าหาทั้งสองอย่างนี้จากมุมมองของปรัชญา Wabi Sabi แนวคิดสำคัญของหัวข้อนี้ ปรัชญา Wabi Sabi สอนเราถึงวิธีการเรียนรู้ชีวิตและรับมือกับความล้มเหลว ด้วยวิธีที่ดีต่อร่างกายและจิตใจของเรานะครับ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีการเรียนรู้ใดที่ครอบคลุมหมดทุกอย่างหรือว่าสมบูรณ์แบบ ในขณะที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้คือเบธ เคมตัน ประสบปัญหาในการเรียนภาษาญี่ปุ่นที่มหาวิทยาลัยเดอร์แฮมในสหราชอาณาจักร ตลอดระยะต่างๆของการเดินทางแห่งชีวิต เธอรู้สึกมีความมั่นใจสลับไปกับความผิดหวังและชอกช้ำจากประสบการณ์ของเธอ จากการเรียนที่มีผลการเรียนไม่ดีจนเกือบจะไม่ได้เรียนต่อ จนกระทั่งได้ทำงานเป็นล่ามที่ประสบความสำเร็จในญี่ปุ่น มีหลายช่วงเวลาในการศึกษาของเธอที่เธอรู้สึกว่ายังไม่เพียงพอหรือว่ายังไม่ดีที่สุด ความจริงก็คือการเรียนรู้นั้นไม่มีวันสมบูรณ์ และเราควรเรียนรู้โดยคำนึงถึงเรื่องนี้อยู่เสมอนะครับ เมื่อเราเริ่มเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภาษาใหม่ เครื่องดนตรีใหม่ หรือว่าเรื่องการบัญชีใหม่ เราควรจะเริ่มต้นการเดินทางด้วยความเข้าใจว่าไม่มีจุดหมายปลายทางสุดท้าย การเรียนรู้จะมีความพ่ายแพ้ล้มเหลว และความก้าวหน้าสลับสับเปลี่ยนกันไป แต่มันจะไม่มีที่สิ้นสุดที่แท้จริงนะครับ และด้วยความคิดแบบนี้ก็จะมีคนอื่นๆที่ก้าวหน้ากว่าเราไปในเส้นทางของการเรียนรู้เสมอ แล้วก็จะมีคนที่ตามหลังเราอยู่เสมอ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไร คุณควรมุ่งความสนใจไปที่การเดินทางของตัวคุณเองเท่านั้น เนื่องจากการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความล้มเหลวจึงเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น แทนที่จะมองคิดหรือว่าตีความมันเป็นหายนะ ความล้มเหลวอาจจะเป็นโอกาสในการเติบโต ลองฟังเรื่องราวของเคนอิการาชิ นักว่ายน้ำระยะไกล เขาเป็นนักว่ายน้ำที่มุ่งมั่นอย่างมากตั้งแต่อยู่ชั้นมัธยมต้น หลังจากนั้นเขาก็ทิ้งงานและก็ชีวิตด้านอื่น เพื่อกลับมาว่ายน้ำอีกครั้งในวัย สามสิบ กลางๆ วันหนึ่งเขาพยายามที่จะว่ายน้ำในช่องแคบอังกฤษภายในระยะเวลา สิบห้า ชั่วโมง เขาเริ่มว่ายน้ำตั้งแต่หัวค่ำและทรมานจากฤทธิ์ของยานอนหลับและวิสกี้ที่เขาใช้เป็นยาแก้อาการเจ็ตแลก เขาว่ายน้ำได้ช้าลงเรื่อยๆ เขาพลาดเป้าหมายแรกที่ตั้งไว้ แต่ว่าไปถึงจุดหมายในอีก สิบหก ชั่วโมงต่อมา อย่างไรก็ตามแทนที่จะรู้สึกหดหู่ใจ เขากลับดีใจที่ไปถึงฝั่งฝรั่งเศสได้ เนื่องจากเป็นการว่ายข้ามประเทศครั้งแรก และก็เป็นความสำเร็จที่ยังนับได้ว่าน่าตื่นเต้นยินดีอยู่ เขาเปลี่ยนกรอบความล้มเหลวของเขาใหม่ และดึงบทเรียนอันทรงพลังเกี่ยวกับระดับความทรหดอดทนของตัวเขาเอง แล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็กลายเป็นคนญี่ปุ่นคนแรกที่ว่ายน้ำจากญี่ปุ่นไปเกาหลี และเป็นคนแรกที่ว่ายข้ามทะเลสาบไบคานในรัสเซีย เราควรเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนความล้มเหลวของเราเหมือนกับเคนอิการาชิ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่มีประโยชน์ หลังจากความล้มเหลวใดๆ เรามีโอกาสค้นพบสิ่งต่างๆเกี่ยวกับตัวเราที่เราอาจจะไม่เคยพบมาก่อนนะครับ แนวคิดหลักข้อที่หก Wabi Sabi จากนัยยะของพิธีชงชา สามารถช่วยในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของเราได้นะครับ ในประเทศญี่ปุ่น พิธีชงชาเป็นช่วงเวลาที่ต้องใส่ใจและก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นโอกาสที่ผู้คนให้ความห่วงใยและก็คำนึงถึงกัน มันตั้งอยู่บนหลักการสี่อย่างได้แก่ วา เคอิ เซอิ จะคุ ซึ่งแปลว่าความสอดคล้อง ความเคารพ ความบริสุทธิ์ และความสงบสงัด แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เริ่มต้นและจบลงด้วยพิธีชงชา เราสามารถนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาใช้ในชีวิตของเราเองได้นะครับ ข้อความสำคัญของหัวข้อนี้คือ Wabi Sabi จากนัยยะของพิธีชงชา สามารถช่วยในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของเราได้นะครับ ลองพิจารณาว่าหลักการเหล่านี้มีความหมายอย่างไรในแง่ของความสัมพันธ์ของคนเรานะครับ ประการแรก วา แปลว่าความสอดคล้อง คุณจะทำอะไรได้มากขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณเพื่อส่งเสริมความสามัคคี สมมุติว่าอีกฝ่ายมีพลังงานบางอย่างที่แตกต่างไปจากคุณ ตัวอย่างเช่น บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบวิตกกังวล เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลมเกลียวและก็สอดคล้องกันมากขึ้น คุณสามารถพยายามที่จะทำให้เขาสบายใจหรือว่าผ่อนคลายเมื่อคุณพบหรือว่าส่งข่าวที่อาจจะเป็นข่าวทางลบถึงเขา อาจจะเป็นด้วยท่าทางง่ายๆ เลือกสถานที่ที่ดูไม่เป็นทางการ หรือใช้น้ำเสียงที่สงบกว่าปกติ ทำให้เขาเกิดความกังวลน้อยลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประการที่สอง เคอิ ความเคารพ อะไรที่คุณนับถือในตัวคนคนหนึ่ง ที่คุณสามารถที่จะบอกพวกเขาได้ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสังเกตเห็น หรือว่าไม่เคยมีใครบอกเขามาก่อน จงแสดงออกหรือบอกพวกเขาไปอย่างจริงใจ หรือบางทีคุณอาจจะมีเพื่อนที่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็พูดความจริงกับคุณเสมอ แม้ว่าจะเป็นเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องน่าอับอายสำหรับคนทั่วไปก็ตาม และคุณเองก็ควรทำแบบนั้นต่อเขาด้วยเหมือนกัน ประการที่สาม เซอิ ความบริสุทธิ์ ในบริบทของพิธีชงชาญี่ปุ่น เซอิ หมายถึงวิธีที่แขกที่เข้ามาในห้องน้ำชา จะล้างมือเพื่อแสดงความเคารพและห่วงใยต่อผู้ดื่มชาคนอื่นๆ และยังหมายถึงความบริสุทธิ์ใจเป็นเครื่องเตือนใจให้แสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อกันและกันนะครับ เมื่อคุณมองหาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวผู้คน คุณมองเห็นอะไร ถ้าคุณมีความขัดแย้งกับพวกเขา แต่คุณยังมองเห็นสิ่งที่ดีที่สุดในตัวพวกเขาได้ ความคิดของคุณก็จะต่างออกไป ความขุ่นมัวของคุณก็จะถูกเจือจางลงไปโดยอัตโนมัติ สุดท้ายก็คือจะคุความสงบสงัด เพื่อให้คุณติดต่อกับคนอื่นได้จริงๆ คุณต้องการพื้นที่และความสงบ ต้องมีบางครั้งที่คุณและคนคนนั้นอยู่กันเพียงลำพัง อย่างเช่น อาจจะเดินด้วยกันนานๆ หรือนั่งจิบกาแฟเงียบๆในมุมร้านกาแฟ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร คุณจะสร้างพื้นที่และความสงบสุขในเวลาที่คุณอยู่ด้วยกันได้ จะคุคือความสงบและสงัด ไม่ใช่ความเงียบเพียงอย่างเดียว ความเงียบอย่างแท้ๆนั้นจริงๆแล้วอาจจะน่าเบื่อ ความสงัดก็คือการลดสิ่งที่เป็นตัวรบกวนลงให้มากที่สุด ทำให้สามารถพุ่งความสนใจ หรือมีความสามารถในการรับรู้และก็ซาบซึ้งความงามได้ง่ายขึ้น ซึ่งหมายถึงรวมทั้งความสงัดของสิ่งแวดล้อม และความสงัดของจิตใจด้วยนะครับ ความสงัดนี้หมายความถึงจังหวะก็ได้ด้วยนะครับ พิธีชงชาแบบญี่ปุ่นจะมีวิธีการนับจังหวะโดยใช้คำพูดเป็นคำๆ จังหวะเป็นสิ่งสำคัญในพิธีชงชา ซึ่งที่แท้จริงแล้วไม่ได้มีแต่ความเชื่องช้าราบเรียบสม่ำเสมอ ที่มักจะทำให้เกิดความน่าเบื่อหน่าย หากแต่มีเร็วมีช้า เช่นการตีชา จะเริ่มด้วยการตีช้าๆ แล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้น จนกลับมาช้าอีกครั้งก่อนจะหยุด จังหวะพวกนี้มีอยู่ในทุกขั้นตอนของพิธีชาแบบญี่ปุ่น นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงที่เหมือนเสียงดนตรีที่เกิดขึ้นในระหว่างพิธีชงชาอย่างเช่น เสียงน้ำเดือด เสียงน้ำหยด เสียงกระบวยกระทบพื้น เสียงแปรงตีชาตกกระทบถ้วยชา ซึ่งเป็นเสียงที่ถูกทำขึ้นอย่างจงใจ ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญในการให้เสียงในจังหวะที่พอดี แนวคิดหลักข้อที่ เจ็ด ภูมิปัญญาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปรัชญา Wabi Sabi สามารถช่วยคุณในอาชีพของคุณได้ ลองฟังเรื่องสมมุติต่อไปนี้นะครับ คุณเพิ่งได้ยินเรื่องซุบซิบในที่ทำงาน คู่แข่งของคุณกำลังได้รับการเลื่อนตำแหน่ง คุณฟังเรื่องซุบซิบหรือว่าข่าวร้ายนี้แล้วเหมือนคุณถูกชกเข้าที่หน้าอย่างแรง มันไม่ใช่เรื่องที่คุณไม่ชอบคู่แข่งของคุณมากนัก แค่คุณรู้สึกและคุณเชื่อว่าคุณสมควรได้รับการเลื่อนตำแหน่งด้วย คุณเริ่มถามคำถามค้นหาตัวเอง คนคนนั้นมีอะไรที่ฉันไม่มี ทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น คนเราส่วนใหญ่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ให้ความรู้สึกแบบนี้มาแล้ว ในท้ายที่สุดแล้ว ความกดดันในอาชีพการงานประเภทนี้ไม่มีประโยชน์อะไรต่อคุณหรือว่าใครก็ตาม ข้อความสำคัญของหัวข้อนี้ก็คือ ภูมิปัญญาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปรัชญา Wabi Sabi สามารถช่วยคุณในอาชีพของคุณได้ ปรัชญา Wabi Sabi เตือนเราถึงความคิดเรื่องความสมบูรณ์แบบและอาชีพของเราก็ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราควรเลิกเปรียบเทียบตำแหน่งในชีวิตของเรากับตำแหน่งในชีวิตของคนอื่น ทุกอาชีพ ทุกตำแหน่งมีความเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราไม่รู้อยู่เบื้องหลังอีกมาก และล้วนแต่มีขึ้นมีลงตามจังหวะชีวิตของคนแต่ละคน เพื่อนร่วมงานของคุณที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่น่าอิจฉานั้น อาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่เขายากลำบากมาก่อน นักเขียนนวนิยายที่เพิ่งได้รับรางวัลวรรณกรรมสำคัญ หรือว่าผลงานของเขาขึ้นไปอยู่บนชั้นโชว์หนังสือ bestseller มักจะเคยได้รับจดหมายปฏิเสธการตีพิมพ์หนังสือมาก่อนทั้งนั้น บางคนก็ได้รับการปฏิเสธที่ว่านั้นมาหลายสิบครั้งแล้ว และไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเส้นทางอาชีพที่สมบูรณ์แบบ คนส่วนใหญ่เดินบนเส้นทางที่คดเคี้ยวเพื่อไปให้ถึงที่ที่เราต้องการ และอาจจะเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวเท่านั้น ที่เราสามารถไปถึงงานหรือเป้าหมายที่เราปรารถนามากที่สุดได้ ไม่มีทางตรงให้เราเดินไป ถ้าหากว่ามีทางที่ตรงเกินไป จงระวังอันตรายจากความเร็วที่คุณจะใช้มากเกินไปบนเส้นทางที่เป็นทางตรงนั้น มันมักจะมีหลุมพรางหรือว่าอันตรายรูปแบบอื่น อยู่บนเส้นทางที่ตรงและก็ราบเรียบเกินไปเสมอ จนสุดท้ายมันก็จะมีอุปสรรคให้ผ่านที่ต้องใช้เวลาและสติปัญญาในการแก้ไขเหมือนกับไปทางคดเคี้ยวอยู่ดี ในความเป็นจริง ปรัชญา Wabi Sabi ซึ่งให้คุณค่ากับกาลเวลา สอนเราว่าเส้นทางนั้นสำคัญกว่าปลายทาง ในภาษาญี่ปุ่นมีอักขระที่อ่านว่าโด ซึ่งแปลว่าทาง เมื่อรวมกับอักขระอื่นๆ คุณจะพบกับคำศัพท์ต่างๆ อย่างเช่น จูโด ซึ่งแปลว่าวิถีแห่งความอ่อนโยน ซาโด ซึ่งแปลว่าวิถีแห่งชา และคาราเต้โด หรือที่เรียกว่าคาราเต้ ซึ่งแปลว่าวิถีแห่งมือเปล่า สิ่งที่เราเรียนรู้จากแนวทางปฏิบัติที่แตกต่างกันทั้งหมดนี้ คือเส้นทางสู่บางสิ่ง ซึ่งมีบทเรียนที่สำคัญที่สุด มีความสำคัญมากกว่าการบรรลุเป้าหมายระยะสุดท้าย เช่นเดียวกันกับอาชีพของเรา บ่อยครั้งที่ความรู้ทางด้านการพัฒนาตัวเองที่มาจากฝั่งตะวันตก เราต้องการความสมบูรณ์แบบและก็เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว เราผลักดันตัวเองให้ไปถึงปลายทาง ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงที่รัดกุม หรือว่าหนังสือสัญญา แต่นั่นหมายความว่าบางครั้งเราก็ประสบความผิดหวังอย่างน่าเศร้า เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่เราได้กำหนดไว้นะครับ เราต้องเข้าใกล้เส้นทางอันยาวไกลในอาชีพของเรา ด้วยความอดทนของปรมาจารย์ยูโด ผู้เข้าใจว่าไม่สำคัญที่จุดหมายปลายทางสุดท้าย แต่บทเรียนระหว่างทางคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แนวคิดหลักข้อที่แปด Wabi Sabi สามารถช่วยให้เรารับมือกับความชราและถนอมเวลาของเราบนโลก แถวของหลุมฝังศพในสุสานใกล้บ้าน งานศพของเพื่อนและญาติที่เราต้องไปอยู่บ่อยๆ ข่าวการเสียชีวิตของคนดังที่ใครๆก็รู้จักและก็รักพวกเขา เหล่านี้มันบอกเราว่าเราแวดล้อมไปด้วยสิ่งที่ย้ำเตือนถึงความตายของเราเอง ความจริงก็คือคนเรากลัวความแก่ เราพยายามปัดป้องทุกวิถีทาง เป็นเรื่องยากที่คุณจะดูทีวีหรือสื่อโซเชียลมีเดีย โดยที่ไม่เห็นโฆษณาครีม เซรั่ม หรือว่าทรีทเมนต์ชะลอวัย แต่ในขณะที่เราแสวงหาอายุวัฒนะเพื่อความเป็นอมตะ เราละเลยข้อดีที่มาพร้อมกับวัยชรา อย่างเช่น ปัญญาและการหยั่งรู้ที่เป็นผลของประสบการณ์ ชีวิตที่ดำเนินตามปรัชญา Wabi Sabi นั้น ชื่นชมสิ่งเหล่านี้ เช่นเดียวกับที่ชื่นชมร่องรอยแห่งความงามที่หม่นจางไปกับกาลเวลาของวัตถุโบราณ ข้อความสำคัญในหัวข้อนี้ก็คือ Wabi Sabi สามารถช่วยให้เรารับมือกับความชรา และก็รู้คุณค่าเวลาของเราบนโลก ปรัชญา Wabi Sabi สอนให้เรายอมรับความชรา และก็ผ่อนคลายเมื่อเราเข้าสู่ฤดูไม้ร่วงของชีวิต และในขณะที่เราผ่อนคลายยามเข้าสู่วัยชรา เราควรตระหนักถึงส่วนสำคัญของ Wabi Sabi นั่นคือไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวร แต่ก็ไม่เป็นไรเช่นกัน เมื่อเราเข้าใจว่าเวลาของเราบนโลกนั้นมีจำกัด มันช่วยเราค้นพบคุณค่าและความหมายในนั้น เรายังสามารถใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก หรือทำสิ่งที่เราชอบมากที่สุดได้อีกด้วย และแม้ว่าวันนี้คุณจะยังไม่แก่ แต่ก็ช่วยให้จิตใจของคุณสงบนิ่งขึ้นได้ เมื่อคุณรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ ตัวอย่างเช่น คุณจะทำอะไรต่างออกไปจากทุกวันนี้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเหลือเวลาอีกแค่สิบปี แล้วถ้าคุณรู้ว่ามีเวลาเหลืออีกแค่ปีเดียวล่ะ ลองคิดดู การเห็นสิ่งนี้จะช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆในชีวิตได้ อย่างไรก็ตามแทนที่จะกดดันตัวเองให้แสวงหาชีวิตที่สมบูรณ์แบบ คุณจะพอใจมากขึ้นเมื่อคุณยอมรับว่าที่แท้แล้ว ความไม่สมบูรณ์แบบในมหัศจรรย์ของชีวิตประจำวันนั่นเอง คือสิ่งที่สมบูรณ์แบบสำหรับชีวิตของคนคนหนึ่ง อ้อมกอดที่จริงใจจากเพื่อนเพียงสองสามคน ไม่ใช่คนทั้งโลก นกตัวเล็กๆชนิดหนึ่งกำลังเกาะกิ่งไม้และมองดูคุณทำงานจากในสวน มันไม่ใช่พญาอินทรีที่เป็นเจ้าแห่งนก แต่ว่าเสียงและกิริยาของมันทำให้คุณเพลิดเพลิน กลิ่นหอมของกาแฟที่ไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลก และคุณชงมันด้วยตัวเอง หรือว่าภรรยาของคุณชงมันให้แก่คุณ ไม่ใช่ชาที่ชงจากมือของบาริสต้าระดับโลก แต่มันก็หอมกรุ่น และก็ช่วยให้คุณอารมณ์ดีในวันที่สดใสของคุณใช่หรือไม่ บางครั้งการเขียนสิ่งเหล่านี้ลงไปก็ช่วยได้ ดังนั้นอย่าลืมขอบคุณทุกสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณที่คุณมีอยู่ เซอิโชนากร กวีหญิงแห่งศตวรรษที่ สิบเอ็ด จดบันทึกสิ่งที่เธอชื่นชอบ อย่างเช่น สิ่งที่จะกระตุ้นหัวใจ หรือสิ่งที่ปลุกเร้าความทรงจำอันแสนประทับใจในอดีต เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่เธอรัก และเช่นเดียวกับเซอิโชนากร เราควรเรียนรู้ที่จะค้นหาความงามที่เรียบง่ายและลึกซึ้งในโลกรอบตัวเราในขณะที่เรายังมีเวลา สรุปสุดท้าย Wabi Sabi เป็นแนวคิดที่มีอยู่อย่างลึกซึ้งในญี่ปุ่นโดยไม่ได้ถูกพูดออกมาบ่อยๆ มันให้คุณค่ากับความเรียบง่ายและความไม่สมบูรณ์ ในขณะที่ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง มีหลายอย่างที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากปรัชญาของมัน ทั้งในด้านความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่น เส้นทางอาชีพ แนวทางสู่ความล้มเหลว และแม้แต่วิธีที่เราตกแต่งบ้านหรือว่าห้องทำงานของเรา แทนที่จะสร้างความกดดันโดยไม่จำเป็นให้กับตัวเองในการแสวงหาความสมบูรณ์แบบ Wabi Sabi สนับสนุนให้เราเห็นคุณค่าของความไม่สมบูรณ์แบบอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยการใช้แนวคิดของ Wabi Sabi เราสามารถเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์ที่เราพบในทุกด้านของชีวิตเรา และเห็นความมหัศจรรย์ในชีวิตประจำวันที่อยู่รอบตัวเรา เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะเริ่มต้นบนเส้นทางที่นำไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือมีความสุขมากขึ้นนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์และคุณชอบ สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ